ไม่ถึงล้านก็ครอบครองได้ วันนี้เราจะมาพาไปดูแบรนด์รถหรูของ OPENROAD ว่าแต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์ราคาดีแค่ไหน บอกเลยนะครับว่ารถ used car ของเราสวยสมบูรณ์ ผ่านการตรวจสอบและทดสอบมาแล้วทุกคัน เรามาเริ่มกันก่อนที่ Mercedes-Benz อี สองห้าศูนย์ Coupe ปี สองพันสิบเอ็ด ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสองศูนย์ ดี ปี สองพันสิบ ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท และคันนี้เป็น Benz อี สองห้าศูนย์ ซีดาน ปี สองพันสิบ เป็นเครื่องดีเซลล้วน ราคาเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และนี่เลยอีกหนึ่งคัน ให้ความปลอดภัยสูงสุด Volvo วี ห้าสิบ มาในราคาพิเศษสุดเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และคันนี้พี่ใหญ่ของเรา มีชุดแต่ง R Design แต่งมาหลายแสน เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ ปี สองพันสิบสี่ ในราคาเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เอส ยู วี Premium เราก็มีอย่างคันนี้ Lexus อาร์ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ มาในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มาดูที่คันนี้ สองแสน กว่าบาท เอ็ม จี แซด เอส หนึ่งจุดห้า มีเบาะนวด มีซันรูฟ เป็นอีกคันที่น่าใช้ครับ ถ้าท่านสนใจรถคันไหนรุ่นไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลย รับรองว่าจะได้รับการบริการและโปรโมชั่นดีๆจากเราอย่างแน่นอน คิดถึงรถ คิดถึงเรา คิดถึง OPENROAD